การส่งของภายในโรงงานจะกลายเป็นเรื่องง่ายนะครับ ต่อจากนี้ด้วยเจ้าหุ่น AX6113 ของเรานะครับ เป็น AI Robot ที่รับน้ำหนักได้ถึงประมาณ 200 กิโลกรัมนะครับ เราจะเอาอะไรใส่ไปก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะถอดชั้นออกให้มันโล่งก็ได้ สามารถเดินไปเดินมาส่งของได้อย่างอิสระภายในพื้นที่โรงงานนะครับ ก็ในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นโรงงานที่เอาไว้ใช้ขน ยางแท่งนะครับเป็นโรงงานยางแท่ง ในโรงงานนี้ก็จะเก็บตัวอย่างสุ่มตรวจฮะจากยางแท่งก็ sample มา แล้วก็ส่งไปยังจุดต่างๆ เพื่อทดสอบคุณสมบัติของยางนะส่งไปห้องแลบ เจ้าหุ่นนี่ก็มีหน้าที่เป็นเด็กส่งของนะครับ ภายในโรงงานมันก็จะวิ่งไปวิ่งมาได้ตลอดเวลานะสังเกตดีๆนะครับว่าที่พื้นนะก็ไม่ได้มีเส้นหรือเป็นไกด์ให้กับหุ่นตัวนี้นะครับ เพราะว่านั่นเป็นหุ่นยุคเก่าครับ ตัวนี้สามารถวิ่งไปวิ่งมาได้อย่างอิสระ โดยใช้ระบบที่เราเรียกว่าเป็น AMR Robot นะฮะ ก็นำร่องด้วยกล้องแล้วก็ระบบ LiDAR Scan ทำให้มันเห็นพื้นที่เหมือนกับที่เราเห็นนี่แหละนะครับ แล้วก็มีระบบ AI ภายในที่เอาไว้ใช้ในการตัดสินใจว่า ถ้าสถานการณ์ที่มันเจอนั้นเป็นอะไรอย่างไร มันควรจะทำอะไรบ้างนะครับนะมีคนเดินตัดหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะเบรกมันจะหลบนะฮะ นี่แหละครับ AI Robot ตัวจริงก็ต้องเป็นแบบนี้นะฮะ สามารถช่วยทำงานได้ยาวๆกันไป อันนี้ก็ใช้งานจริงอยู่ที่โรงงานแล้วนะครับ สนใจก็ทักเลยครับ